สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม yakuza ภาค ห้า นะครับ ก็ต่อกันเลยนะครับจาก episode ที่แล้วนะครับ เราจะขึ้น chapter ใหม่กันแล้ว chapter ที่ สาม นะครับ The Price of Truth นะครับ คือราคาแห่งความจริงนั้นต้องจ่ายแพงประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาแห่งความจริงนะ คุณน่าใจนะครับ
本当にいいんですか？
もちろん
แน่นอนสิครับ ลูกบอลนี้ก็เป็นของคุณอยู่แล้วนี่
ボールはお客さんのもんですから。また明日も明後日も打てばいいだけの話です。
เดี๋ยวไว้ผมค่อยตีคราวหน้าวันพรุ่งนี้ก็ได้ หรือหลังจากนั้น
ホームランボールのいっこやにこ、どうってことないっすよ。
เดี๋ยวก็มีลูกโฮมรันอีกเยอะแยะ ใครจะไปรู้ล่ะครับ
でも。
แต่ว่าไม่ต้องคิดมากหรอกครับเรื่องนี้เฉพาะเราสองคนนะแต
大丈夫ですって。ここだけの話なんですけど、
่
俺自分で打った球とかをお客さんから譲ってもらって保存するようなやつ
ผมรับคนประเภทที่ชอบกดดันคนอื่นให้ยอมแพ้ในสิ่งที่เขาสามารถทำได้
好きじゃないんすよ。
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ทำมันเองซะด้วยซ้ำผมรับมันไม่ได้จริงๆ
なんかちっちゃいって思いません？ほら、
นี่ครับเอาไปเลยสำหรับแฟนคนแรกของผม
あなたは俺のファンいち号。そのボールが高い値で売れるよう、
ผมจะทำให้ดีที่สุด เพื่อลูกบอลลูกนี้ในอนาคตมันจะได้มีค่ามากๆสักวัน
俺もこれから頑張りますから。
一応これも証拠品に回しとけ。
หนึ่ง เอ้ยเราต้องเก็บลูกบอลนี่มาเป็นหลักฐานเหมือนกัน
あ？
ฮะ
品田達夫さん
คุณชินาดะทัตสึโอะใช่ไหมเราต้องการจะคุยกับคุณสักครู่มากับเราหน่อยนะครับ
ですね。ちいとお伺いしたいことがありますので、こちらへ。
あ？
ทำไมล่ะครับ
ええ加減吐いたらどうなんだ。
ยอมรับมาได้แล้วนะ
だか
นี่มันเรื่องอะไรกันครับใช่ผมสารภาพอะไรผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
ら、やってないもんはやってないんですって。というか、いい加減返してもらえませんか。
คุณปล่อยผมกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
明日から広島とのA クラスをかけた試合もあるんで。
พวกเรายังต้องแข่งกับฮิโรชิมานะเริ่มวันพรุ่งนี้เพื่อจะแย่งพื้นที่ในการเล่นเพลย์ออฟ
じゃあこいつを見ても
งั้นลองดูซิว่าหลักฐานชิ้นนี้จะทำให้อะไรมันเร็วขึ้นไหม
まだそんなこと言っとれるんか。知っとる男だよ。
นายรู้จักคนในรูปใช่ไหม
地元の
เราเคยเล่นเบสบอลด้วยกันสมัยอยู่
後輩です。
high school ครับ
この写真の男が
ไอ้คนนี้แหละมาบอกกับเราเอง
ギガンツのキャッチャーのサインを盗むようあんたに頼まれたと証言したそうだ。
เขาระบุว่านายเป็นคนจ่ายเงินให้เขาเพื่อขโมยสัญญาณมือจากทีมกีแกน
写ってる男は確かに後輩だよ。
มันใช่เขาแน่นอนครับในรูปเนี่ยแต่
でも金を渡したのは俺じゃねえ。
แต่ไอ้หมอนั่นต่างหากเป็นคนยื่นเงินให้กับผมไม่ใช่ผมยื่นให้เขานะให้ตายเหอะเรื่องนี้มันบ้าบอสิ้นดี
つうか、こんなの馬鹿げてる。大体この写真に写ってるのだって俺だって証拠はないじゃんか。
คุณพิสูจน์ก็ยังไม่ได้เว้ยว่าคนในรูปเนี่ยเป็นผมจริงๆหรือเปล่าเรื่องแค่นี้คุณก็เชื่อแล้วเหรอคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
そんないたずらを真に受けてる警察も警察だ。何やってんだよ。もうたくさん
ผมทนไม่ได้แล้วผมยิ่งอยู่เท่านี้เท่าไหร่ผมยิ่งรู้สึกอ่อนแอลงเท่านั้นไม่ไหวแล้วจริงๆผมจะไปละ
監禁されてたら体がなまっちまう。
おめえは
เอ้ยยังมีอย่างอื่นอีก
名古屋ワイバーンズの勝利に
ฉันได้ยินมาว่านายพนันสองล้าน
にひゃくまんかけとったらしい。
ว่าเวเวิร์นจะชนะใช่ไหมฮะ
この写真の男がな、
ไอ้คนในรูปนี่บอกพวกเราหมดแล้วแล้วเรารู้ว่านายล็อกผลการแข่ง
おめえが卓球賭博に関与しとったとも証言しとるんだ。
พวกเรารู้ดีเนี่ยคุณล้อผมเล่นใช่ไหมครับเนี่ย
何言ってんだ。
野球賭博で儲けたくて
นายให้ไอ้คนในรูปเนี่ยขโมยสัญญาณเพื่อนายจะได้ชนะการพนันของนายถูกต้องไหม
金払って詐欺盗ませとったんだろう。そんなわけないでしょ。
คุณคิดอะไรของคุณอยู่เนี่ยถึงแม้ผมจะรู้ว่าลูกจะมาแบบไหน
大体球種が分かってたからって簡単にホームランなんて打てねえ。
ผมจะแน่ใจยังไงได้ว่าผมจะตีลูกโฮมรัน
少し考えれば分かることだろう。
ใช้สมองของคุณสิ
興奮するなし。
อย่าอารมณ์ร้อนไปสิชินาดะ
おめえのこと
ฟังให้ดีนะนายได้รับการลงโทษของนายแล้ว
もはや社会的制裁を受け取る。素直に認めれば
ถ้านายยอมรับมาซะดีๆพวกเราอาจจะไม่ทำการตั้งข้อหานายเพิ่มนะ
起訴猶予ということも十分あり得るんだ。社会的制裁？
คุณหมายความว่าไงครับ ผมได้รับการลงโทษแล้ว
俺が
ผมเนี่ยนะ
何の話だ。
คุณพูดเรื่องอะไรครับเนี่ย
聞いとるせんのか。
นายยังไม่รู้อีกอย่างนั้นเหรอ
おめえは
ทางสมาคมได้ประกาศออกมาแล้วว่านายน่ะถูกแบนจากลีกเบสบอลอาชีพตลอดชีวิต
野球協会から永久追放処分を受けたんだ。永久追放。
ตลอดชีวิต
みーちゃん、
ว่าไงจะมีจัง
どう？
งานที่ฉันให้ไปเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
紹介した仕事は。ちゃんとお風呂で稼げばさ、
แค่ทำงานเล็กๆในอ่างอาบน้ำสนุกๆแล้วเธอก็ใช้หนี้ได้ภายในไม่ช้า
借金返済、身も心もきれいになってってのはポロってもんよ。
ทั้งร่างกายของเธอและบัญชีในสมุดเงินฝากของเธอก็จะใสสะอาดไม่ต้องกังวล
顎が痛い。だろうが。
อะไรนะ เจ็บกามอย่างนั้นเหรอ
借金まみれの女が泣き言言ってんじゃねえぞ。
เรื่องทั้งหมดนี้จะไม่จำเป็นเลยถ้าเธอน่ะยอมใจหนี้ของเธอ
大体、そんなこと言ってっからお前な。
ช่วยหุบปากสักทีได้ไหมครับ
あ、わ、悪い。
ขอโทษนะ
いい、
ไม่มีอะไรละ
こっちの話だよ。
แค่คนที่ฉันอยู่ด้วยนะ
いいから文句言わないで働けよ。
ยังไงก็ตามเลิกบ่นแล้วก็กลับไปทำงานได้แล้วนะ
じゃあ。
ไม่อย่างนั้น
どうした？
มีอะไร
今日仕事ってわけでもねえのに、
นายไม่ได้ทำงานวันนี้ใช่ไหมล่ะ
パソコンなんか使って
นายกำลังทำอะไรอยู่กับคอมพิวเตอร์ของนาย
何が？
このじゅうごねんかんの沢田の投球データだよ。
นี่คือข้อมูลการขว้างของซาวาดะ ตลอด สิบห้า ปีนี้ครับ
データ？
ข้อมูลงั้นเหรอ นี่มันอะไรเนี่ย
なんだよこれ。
รู้สึกเหมือนเป็นงานของมืออาชีพเลยนะเนี่ย
プロのスコアラーが作ったみたいなやつじゃねえか。
ま、
ก็นะครับข้อมูลเนี่ยดีกว่าคนเขียนข้อมูลธรรมดา
そこらのスコアラーのデータよりはマシだと思うけどね。
どうしたんだ
ทั่วไปนะครับ
ワイバンクのやつがやったんか。
นายได้มาจากไหน จากไวเวอร์อย่างนั้นเหรอ
いや。
ไม่หรอกครับ
まさかお前、
จะบอกฉันนะว่านายน่ะทำขึ้นมาเองทั้งหมดเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ずっと自分で配給データ作ってたわけじゃねえよな。
ไม่ว่าผมจะพยายามเท่าไหร่
やめられないんだよね。
ผมก็ไม่สามารถบอกลาเบสบอลได้สักทีนะครับ
あれだけ野球を忘れたいって思ってんのにさ。
お、お前これ、
เดี๋ยวนะ หรือว่า นายจะมีข้อมูลคนอื่นอีกนอกจากสวัสดะ
沢田のやつだけじゃねえじゃねえか。
じゅうに球団
ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับรวมการขว้างของนักขว้างทั้ง
全一軍投手のデータだよ。
สิบสอง คนในเมเจอร์ลีก
コース、
ทั้งเส้นทางการขว้างรูปแบบและความเร็ว
球種、スピード、逆球かどうか
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วครับ
全部入ってる。
なんでこんなもん。
แล้วทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
高杉さん、
คุณทากาสกิซังครับจำได้ไหมครับเมื่อตอนที่ผมพูดว่าผมไม่สามารถตีลูกโฮมรันได้ถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าลูกนั้นจะมาจากทางไหนจริงๆแล้วนะครับมันเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียว
前に球種が分かっていてもホームランなんて打てないって話したじゃない。実はあれ、半分本当で、半分嘘なんだ。
ん？
หืม
プロの世界じゃ、
ในระดับมือโปรนะครับการหวดไปโดยที่
来た球を打ち返すってだけじゃ一流のバッターにはならない。
คิดว่าจะหวดอย่างเดียวมันไม่ทำให้คุณเก่งขึ้นหรอกนะครับ
相手の配球をはち割方分かった上で、
คุณต้องออกไปหวดโดยที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะขว้างลูกอะไรเข้ามาหาคุณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
その球を打ち返す。そのうちどのくらいの確率で前に打球を飛ばせるかが
และการที่คุณจะเปลี่ยนโอกาสพวกนั้นที่คุณรู้
一流と二流を分ける差となる。
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่น ให้เป็นลูกโฮมรันได้
じゃあお前はあのホームラン
เป็นข้อพิสูจน์ว่าคุณนั้นเก่งกว่าคนอื่น
狙って打ったっての。
นายกำลังจะบอกว่านายคำนวณหมดแล้วสินะในการตีลูกโฮมรันลูกนั้นใช่แล้วครับผมรู้ว่าลูกนั้นต้องมาแน่
あの時、俺は知ってた。ろっ球連続カーブの後、
ผมรู้ว่าหลังจากหกลูกเคิร์ฟ
ツーナッシングから沢田がストレートを投げてくる。
ในการนับศูนย์สองสวดะนั้นจะต้องขว้างลูกตรงเร็วมาแน่ๆงั้นนายจะพยายามพิสูจน์ตัวเองในการใช้ข้อมูลพวกนี้อย่างนั้นเหรอบอกนะว่านายจะจี้จุด
今更この組で何しよう。配球データ確認。名古屋組の正体が見えるとでも言うつもりか？
แก๊งนาโกย่าด้วยการใช้ข้อมูลพวกนี้ได้อะไม่ครับผมแค่เช็คดูว่าถ้าสิ่งที่คุณมาตาเบะซังพูดและคุณซาไกพูดนั้นเป็น
いや、真鍋さんや酒井さんの言ってたことが本当かどうか確かめてたんだ。
なんでそう。
ความจริงหรือเปล่าแล้วมันคือเรื่องอะไรล่ะคุณมาตาเบะบอกว่าไม่มีการล็อกผลแข่งขันอีก
真鍋さんは俺が球界を追放されたあの事件のあたりから
หลังจากที่ผมถูกแบนออกจากลีกสูงสุด
八百長がなくなったと言っていた。確かに
และข้อมูลพวกนี้ก็เป็นหลักฐานที่ดีเลยครับ
データを見る限り、ワイバーンズはじゅうごねんまえのあの試合を境に、
มันเหมือนกับว่าทีมไวเวอร์นั้น เปลี่ยนร่าง
素人目にはわからないレベルだが、
ทันทีเลยหลังจากจบเกมนั้นแล้วมันอาจจะไม่ดูน่าสงสัยสำหรับคนธรรมดานะครับ
おかしな配球やおかしなベンチワークがきれいさっぱりなくなった。
แต่ การขว้างลูกผิดๆแปลกๆแล้วก็การตีลูกเหินมันไม่มีอีกเลยนะครับนายบอกเรื่อง
そんなのデータだけでわかるのか。
野球ってのは
พวกนี้ได้เพียงข้อมูลพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
驚くくらい定石の塊のスポーツだからね。
คุณอาจจะตกใจนะครับว่าเบสบอลต้องใช้การวางกลยุทธ์ขนาดไหนในการเล่น
なるほどな。
それだけじゃない。
ไม่เพียงแค่นั้นนะครับหลังจากที่ผมเล่นเพียงเกมเดียวเท่านั้น
じゅうごねんまえの試合を境に、ワイバーンズはチーム編成も一変している。それまでの地元出身の選手を優先的に取る方針から、
ทีมไวเวิร์นได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นทั้งหมด นโยบายของไวเวิร์นที่ชอบใช้เด็กท้องถิ่นนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเขาเริ่มไปหาเป้าหมายเอานักแข่งต่างชาติเข้ามาในทีม
外国人選手の獲得、トレードも積極的に行ってる。
แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนตัวอย่างบ้าคลั่งแต่นั่นมันตรงข้ามกันเลยเนี่ยกับไอ้ที่ซาไกพูด
それじゃ酒井ってやつが言ってた話と逆じゃないか。確かあいつは
เขาบอกนี่ว่านายเป็นตัวเสียสละเพื่อปกป้องนาโกย่าไว้
お前のことを名古屋を守るための犠牲者だと言ってたが、
มันจะไม่มีความหมายอะไรอีกแล้วนอกเหนือจากว่าเป็นการปกป้องผู้เล่นท้องถิ่น
あれって名古屋出身の選手を守るって意味じゃなかったってのか。
そうなんだよ。
ก็เป็นไปได้ครับแต่สิ่งที่ผมคิดก็คือเมื่อคุณซาไกเขาพูดถึงนาโกย่านั้น
酒井さんの言っていた名古屋ってのは、チームのことを言っていたわけじゃない。
มันอาจจะไม่ได้หมายถึงทีมของพวกผมก็ได้นะครับ
もっと大きな。
ผมคิดถึงอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ
例えばそう、この街全体に関わるような話なのかもしれない。
บางทีอาจจะเป็นเมืองทั้งเมือง
町？
พวกเราต่างรู้ดีนะครับว่าเมืองนี้มีด้านมืดอยู่
金平町。
俺も高杉さんも、
แต่เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในเงานั้น
この街の裏側を知っているようでいて、その実情は知らない。もしかしたら、
ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการจะหา
名古屋組を探るには、
ข้อมูลของแก๊งนาโกย่าเพิ่มเติมแล้วก็
これ以上球団関係者ばかり追いかけていても意味がないのかもしれないな。
เราต้องสืบค้น ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องเบสบอลเท่านั้น นายกำลังจะบอกว่าไอ้การจัดฉากครั้งนั้นที่นายโดนั่นเปลี่ยนเมืองนี้ไปทั้งเมืองแล้วนาย
じゅうごねんまえ、あの事件がきっかけで、この町に何か変化を
ต้องการให้พวกเราขุดคุยมันจนถึงที่สุดใช่ไหม
それを探る必要がある。
ああ。
ใช่แล้วครับ
誰かその辺の事情に明るい人間はいないのか。
แล้วนายพอจะรู้จากใครไหมล่ะที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้
それならもってこいの人がいるよ。
มันมีอยู่คนหนึ่งครับที่เหมาะกับงานนี้เลยและเขาก็เป็นที่รู้จักกันดีในเมืองนี้ด้วย
この町の顔役的な人がね。
顔役？
ใครงั้นเหรอ
商店街会長をしてるダイニングバー牛島の店長牛島さんだ。
เขาเป็นหัวหน้าชุมชนและเป็นเชฟท้องถิ่น คุณอิชิจิมะครับ
俺がこの辺に流れ着いた時からよくしてくれてる人でね。
เขาดูแลผมเป็นอย่างดีตั้งแต่ที่ผมย้ายมาที่นี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือความลับอะไรก็ตามแต่
牛島さんならこの界隈の裏事情にも精通してる。
เขาน่าจะรู้ดีที่สุดครับ
さてと、
เอาละ
じゃあ牛島さんの店に行ってみますか。
เราไปกันที่ร้านอาหารของคุณอุชิจิมะกันดีกว่านะครับ
マシな情報がつかめりゃいい。
หวังว่าเราจะได้ข้อมูลอะไรที่มีประโยชน์บ้างนะ สถานที่ของคุณอิชิจิมะเนี่ยอยู่ที่โอ้ยไม่ทันอ่านช่างแม่งเดี๋ยวก็เจอนะครับในแผนที่ ไป เอ้ยทำไมนายมาตอนนี้แล้วจะมาจ่ายหนี้ที่ค้างไว้หรือไง
おう、何こんな時間に。付け代払いに来たのか。
いや、
ไม่หรอกครับที่จริงผมมาที่นี่เพื่อจะถามบางอย่างนะครับ
今日は聞きたいことがあって来たんです。
付け代払うまで
ฉันบอกนายแล้วนี่ว่านายห้ามเข้าที่นี่จนกว่านายจะจ่ายหนี้ฉันหมด
出入り禁止って言っただろう。
付け代は俺が払おう。
แล้วนะ ถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองโอ้นายน่าจะเป็นคนปล่อยเงินกู้ที่ชอบขูดรีดขูดเนื้อชินาดะซีนะได้ยินแต่เรื่องไม่
ああ、あんたか。品田に金貸しとる、あんまり評判のようない高利貸しさんっていうのは。
どういうふうに聞いてるか知らないが、
ค่อยดีเกี่ยวกับนายเลย ไม่รู้นะว่านายได้ยินเรื่องอะไรแย่ๆเกี่ยวกับฉันมาแต่ลูกค้าของ
これでも結構客からは慕われね。
ま、
ฉันทุกคนรักฉันมากนะเว้ยเอาเหอะ
俺としては、払ってくれるんだったら誰でもお客様だ。
อย่างที่ฉันพูดเสมอๆใครก็ตามที่จ่ายหนี้แล้วก็เป็นลูกค้าที่มีค่าทั้งนั้น
あ？
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยทำไมหนี้แกเยอะขนาดนี้วะ
こんなにつけで食ってたのかよ。
もしかして
เออคุณจะไม่จ่ายให้ผมเหรอครับ
これ。
当然、
เอ้ยจ่ายสิแต่ฉันจะเอาไปเพิ่มในหนี้ที่นายติดฉันอยู่
元金に足しておく。
で、
เอาแล้วอะไรล่ะที่พวกนายอยากจะถามฉันน่ะ
聞きたいことって何？
名古屋界隈のことについてなんだけど。
เออเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องนาโกย่านะครับ ไม่เคยรู้เลยนะว่านายเป็นคนที่สนใจเมืองของเราขนาดนี้
おお、珍しいな。あんたがそんなこと聞いてくるなんて。
เอาเป็นว่าผมต้องเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเซ็กอะไรพวกนี้นะครับ
ちょっと仕事で風俗以外の記事を書かなくちゃならなくなってね。それで聞いてんだ。
สักครั้งหนึ่ง
この辺りっていうのは
เฮ้ยฟังนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดหรือเปล่าเมื่อสิบห้าปีก่อน
じゅうごねんまえと比べて何か変化したことでもあるのか。例えばそう、
ยกตัวอย่างเช่นฉันได้ยินมาว่าแก๊งนาโกย่านั้นเริ่มโผล่ออกมา
あの名古屋組っていうのもできたのもその頃だって聞いてるんだ。
แถวแถวเวลานั้นพอดี
なんだ
อะไรนะตอนนี้นายต้องการข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งนาโกย่าอย่างนั้นเหรองั้นฉันก็ไม่มีอะไรจะบอกพวกนายหรอกนะ
あんたら名古屋組について探っとんのか。なら何にも話せんわ。
どうして？
ทำไมล่ะครับ
俺らは
พวกเราเป็นหนี้แก๊งนาโกย่าในความสงบสุขของชีวิตพวกเรา
名古屋組に恩義を感じとるんだ。
恩義って
คุณหมายความว่าไงครับเนี่ย
どういうこ
เมื่อสิบห้าปีก่อนนั้น
じゅうごねんまえ、
เมืองคินิคิโชนั้นก็เหมือนกับฝันร้ายดีๆนี่เอง
それまでの金谷町は地の夢だった。本日町通りを境目に東城会、
บนท้องถนนมีแต่การตีกันและการสู้รบกันระหว่างแก๊งโทโจและแก๊งโอมิ
近江連合が島争いしとったが、裏じゃそのとばっちりを受けて、
พวกลูกจ๊อกของแก๊งพวกนั้นนะก่อปัญหาเสมอๆ
揉め事や抗争が後を絶たず、治安も相当悪かった。
สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว
今はこんな平和なのに？
แต่ว่าสมัยนี้มันก็สงบสุขดีมากเลยสินะครับ สมัยก่อนนั้นแก๊งโทโจและแก๊งโอมิเป็นคนควบคุมเกี่ยวกับการพนันเบสบอล
当時、野球賭博の利権を握っとったのが東城会と近江連合でよ。まあ、
อีกอย่างเมืองนี้นั้น
賭博の利権に限らず、
อยู่ระหว่างเขตปกครองของทั้งโอมิและโทโจ
東と西の勢力図のちょうど真ん中にあたるこの辺で、
ดังนั้น ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนมากเขาก็จะมาจัดการกันที่นี่
勢力がぶつかり合う形になっとったんだ。ほんでも、ある事件がきっかけとなって、
แต่หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทั้งสองแก๊งนั้น
二つの組は名古屋から出てってまった。
ก็ถูกขับไล่ออกไปจากนาโกย่า ไอเรื่องแมตช์เบสบอลเมื่อสิบห้าปีก่อนที่เป็นการล็อกผลการแข่งนั่นไงนายจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
じゅうごねんまえのワイバーンズ野球賭博の一件だ。覚えとらんか。あ、ああ、
อ๋อ เรื่องเรื่องนั้นเองเหรอ
あれか。ま、
ก็นะฉันก็ไม่ใช่เป็นคนชอบกีฬาอะไรเท่าไหร่
俺はろくにスポーツも見にせんから、
ดังนั้นฉันก็คงเล่าเรื่อง detail
事件の内容はよう知らんけど、
ของเรื่องนี้ไม่ได้มากนัก
その事件で野球賭博への警察の監視が強まり、
ก็นะหลังจากเกิดเรื่องขึ้นนั้นการพนันเบสบอลก็ถูกจับตาเพ่งเล็งอย่างหนัก
それぞれの胴元をやっとった東城会と近江連合が
มากพอที่จะผลักดันให้แก๊งโทโจกับโอมินั้นออกไปจากนาโกย่า
名古屋から撤退することになった。東城会と近江連合の入れ替わりで、
หลังจากที่แก๊งทั้งสองแก๊งนั้นออกไปแล้วแก๊งนาโกย่าก็เข้ามาแทนที่ขจัดสิ่งที่พวกนั้นยังหลงเหลือทิ้งไว้
この辺を取り仕切るようになったのは、その名古屋組だわ。この辺が
แล้วพวกเขาก็คอยปกป้องพวกเราตั้งแต่นั้นมา
名古屋組の島になってからじゅうごねん、
พวกเขานั้นยังเป็น
ごくどろには変わらんだろうが、
yakuza อยู่ไม่ต้องสงสัยเลย
それ以来抗争も三日月もなくなって、
แต่พวกเขานั้นไม่ได้เริ่มทำปัญหาอะไรให้กับเรา หรือแม้แต่ขอค่าคุ้มครองอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามพวกเรานั้นมีชีวิตเหมือนทุกวันนี้ได้อย่างมีความสุขแลกเพียงแค่คนเล่นตัว
不名誉な事件が起こった事実と引き換えに、みんなそれなりに満足した毎日を過ごしとるんだ。
名古屋
เล็กๆคนหนึ่งในลีกเบสบอลเท่านั้นการเสียสละเพื่อนาโกย่า
点と点が結ばれて
รู้สึกว่าจุดต่างๆเริ่มเชื่อมโยงกันแล้วนะเอาละฉันพูดอย่างนี้ได้ไหมว่านายนั้นรู้จักหัวหน้าของแก๊งนาโก
あんた、名古屋組のボスって男に心当たりない。
あんたら、
ย่า ฉันไม่รู้นะพวกนายอยากรู้เรื่องพวกนี้ไปทำไม
何のためにそんなことを調べとるか知らんけど、
แต่ฉันขอแนะนำให้พวกนายเนี่ย
ええ加減にしとけ。ボスが誰かなんて知らん。
เลิกล้มความตั้งใจซะเถอะ ฉันไม่สามารถบอกนายได้หรอกนะว่าใครเป็นคนควบคุมแก๊งนาโกย่าอยู่
誰だろうと興味ねえわ。この町の裏側を名古屋組は守ってくれとる。
และฉันจะไม่บอกพวกนายด้วยเพราะว่าแก๊งเนี่ยปกป้องพวกเราอยู่
この町で商売する人間にとったら、
สำหรับคนที่ทำธุรกิจในเมืองนี้
それだけで十分なんだ。
นี่คือเรื่องทั้งหมดที่เราต้องรู้แล้วล่ะ เธอจังได้โปรดฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย พวกเขาจับตัวน้องชายฉันไป พวกเขาเอาตัวทุริยาม่าซังไปเหรอครับใครอ่ะ
鳥山さんが誰？
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่หนึ่งในพวกเขาน่ะมีแผลที่แก้มด้วย ฉันกำลังตามพวกเขาไปอยู่นะ ตอนนี้ฉันอยู่ใกล้กับโกดังที่หกสิบสองที่ท่าเรืออ้า
ミルクちゃん。
มิวกิจัง
高杉さん、
คุณทาคาสกิครับมีบางที่ที่ผมต้องไปตอนนี้แล้วล่ะ
俺ちょっと行ってくる。
たくよ、お前が行くっつうんだったら俺も行くしかねえじゃねえか。
ถ้านายไปฉันก็ต้องไปด้วยสินะให้ตายฮะคุณทาคาสกิครับ
高杉さん。
เอาละครับคุณอุชิจิมะถ้าคุณคิดอะไรออกแล้วก็บอกให้พวกผมรู้ด้วยนะครับ
じゃあ牛島さん、また何かあったら聞かせて。ああ、そうだ、
เออเอออย่างผมไม่ต้องเอากาแฟนี่ลงในบิลผมใช่ไหมครับ
このコーヒーはつけじゃなくていいよね。
เออไม่ต้องหรอก มุ่งหน้าสู่ท่าเรือของนาโกย่า ต้องรีบขึ้นรถแท็กซี่ไปที่โกดังที่หกสิบสองซะแล้ว เพื่อปกป้องมิวกี้จัง ไป เอาโทรศัพท์ คุณโอโนะนี่มีอะไรอีกแล้วเนี่ย ขอโทษนะครับคุณโอโนะแต่พวกเรากำลังรีบนะครับ ชินาดะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย คุณโอโนะครับเกิดอะไรขึ้น ไอ้พวกนี้มันโผล่มาแล้วมัน เฮ้ยนายกำลังคุยอะไรทางโทรศัพท์เนี่ยเรากำลังรีบนะ คุณโอโนะนะครับเขาตกอยู่ในอันตรายพวกเราต้องไปดูเขาก่อนครับ นี่นายล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไปไปหาโอโนะก่อนดิ มีเรื่องอะไรอีกเลยเนี่ย คุณโอโนะครับ เข้มแข็งไว้นะครับคุณโอโนะ
しっかりしっかりして、宇野さん。
俺が救急車呼ぶ。
ฉันจะเรียกรถพยาบาลให้เองชินาดะแกไปช่วยเพื่อนแกไป
ひなた、早く仲間のところへ行け。
高杉さん。
คุณทาคาสกิครับ เดี๋ยวจะรีบตามแกไปแกอย่าเพิ่งตายสักก่อนล่ะ
後で俺も行くから、それまで死ぬんじゃねえぞ。
はい。
ครับ คุณอยู่ในมือของคนที่ไว้ใจได้แล้วนะครับคุณโอโนะ ทีนี้ฉันต้องรีบหารถแท็กซี่เพื่อไปโกดังที่หกสิบสองซะแล้วที่ท่าเรือ ดังนั้นคุณทาคาสกิจะได้ไม่ต้องรอนาน ไป ไม่ดูละจดมงจดหมาย สี่ร้อยแปดสิบเยนจ่ายไป storage room หกสิบสอง ไปได้ นี่สินะโกดังที่หกสิบสองอยู่ข้างหน้านี้แล้วมิกกี้จังกับน้องเขาน่าจะโดนจับตัวอยู่ที่นั่นโอเคไป ไปอย่างเดียว go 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 โดนอัดกันแน่โกดังนี้ผมว่านะ มิวกิจัง เธอไม่เป็นอะไรนะ
ミルクちゃん、大丈夫か？
มิวกิจังเขาอยู่ไหนล่ะครับ
ミルクちゃん、彼は、
คนที่เอาตัวน้องชายคุณไปอะ
弟さんはどこに連れて行かれたの？
ทาจัง ฉันขอโทษนะ เอาละครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ